ในเกมนี้พวกเราจะมาซิ่งวีลแชร์ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ
และยังมีการฝึกฝนวีลแชร์ให้เร็วแรงทะลุนรกด้วย
ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปรับชมกันเลย
นี่สินะชีวิตที่เราเดินไม่ได้และต้องเป็นพิการมันเป็นอย่างนี้นี่เองสินะดู
นี่ยังดีนะมีวีลแชร์ไฟฟ้าจะกบเคลื่อนที่ได้ไหวได้แบบรวดเร็วอยู่
มีที่ซ้อมวีลแชร์ด้วยนะฮะ
<laughs>
อุ้ยดูคนซ้ายเดี๋ยวพวกนายเขาน่าจะเป็นเศรษฐีแน่นอนเลยดูวีลแชร์เขาโอ้โห
โอ้
โอ้
เร็วมาก
ยแล้วความรวดเร็วนั่นแค่เอามายืนเฉยๆเลยเนี่ยไม่ต้องวิ่งหรืออะไรเลย
ว้าวว้าวว้าว
มันวิ่งอยู่ฉลามแต่ล้อมันเร็วเกินจนนายไม่สามารถมองเห็นส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากไปคูณ4ใช่ไหมไปได้ไหมวะดูสิ
อ่ะ
Robux ตรงนี้เราไว้ก่อนละกันเพราะว่าด้านบนเห็นไหมเขามีบอกเราว่าเราจะต้องชนะ3 win นะทุกคนครับให้เราไปที่ win pad
อ๋อ
แหว
วีลแชร์ท่องโลกกว้างไปกันเลย
น เมื่อก่อนขับมอไซค์ตอนนี้ต้องมาขับอีแชร์
เราอยู่ในโซนหนึ่งนะฮะวีลแชร์เรากระโดดได้ด้วยเทพอะไร
<laughs>
อาจารย์
อันนี้เป็นรถสำหรับสำรวจดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ยมันดูสมรรถภาพสูงมาก
วีลแชร์ในอนาคตไงตอนนี้เราอยู่เอ้ยนี่หรือเปล่า win นี่ไง
เฮ้ยเหยียบแล้วกลับมาจุดเริ่มต้นนะพวกนาย
รับได้เลยอ่ะ
แล้วเหมือนว่าเราจะได้1 ต่อ 3แล้วเราต้องทำแบบนี้3รอบเหรอเนี่ย
ไปเล่นของเก้าคืนในป่าไม่มีขาเทพเลย
ไอ้หนูเลิกร้องแล้วมาที่นี่ DD Shop รับเติม Robux กด game pass ค่ะรหัสไก่สุดเทพมีครบแบบดัง 99 คืนในป่า Blox Fruits The Forge Steal a Brainrot และอื่นๆอีกมากมายสนใจลิงก์ร้าน DD Shop ใต้คลิปเลยนะครับนี่เขาบอกเราว่าเราสามารถใช้ win นะคะในการซื้อวีลแชร์ใหม่ได้นะฮะทุกคนโอเคนี่ไง
นี่เราไปแต่งรถมาใช่ไหมเนี่ย
โดยที่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้นี่มันแพงขึ้นนะฮะก็ win ตามนี้เลย 1,200 หรือว่าสูงสุด 2,000 โอ้ my god ปลดล็อก skill เดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะฮะเอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อวีลแชร์ 6 7
โอ้ย
ด้วยราคา 6 7 Robux ด้วยอ่ะ
และความเร็วก็ 6 7
เราลองไปโซนอื่นไหมโซนหนึ่งเราผ่านแล้วอะ
ฉันขอจูนรถก่อนเลยถ้างั้น
โอ้จูนก่อนเลยเหรอเดี๋ยวฉันลองวิ่งไปก่อนยังไม่จูนดูซิว่าไหวไหมโซน2
เราขับผ่านโดยไม่ต้องโดดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้สิฉลามเนี่ยร่องมันใหญ่นะเว้ย
โอ้ยแต่ล้อเรามีตั้ง4ล้อนะเจ้ากบบางทีอาจจะผ่านได้อ่ะ
ดิอยากลองก็ลองนี่อยากลองอยากเดินใหม่ก็ลองลองดู
เฮ้ยได้จริงด้วย
เฮ้ย เออว่ะ
นี่แน่
ตรงนี้มันเหมือนจะมีหมัดออกมานะฉลามระวัง น
อุ้ยี่ แล้วมันจะมีเห็บออกมาด้วยไหม
อันนั้นมันเห็บหมัดเล่นอะไรนี่
มุกอะไรอ่ะฉลามอ่ะเนี่ย
ไปโอ้ดูเขาเร็วกันหมดเลยฉลามเราเป็นวีลแชร์สุด
โอ้
very slow
นี่เรากำลังโดนดูถูกเจ้ากบจัดการเลยเติมเลยฉันให้
ฉันจูนรถมันแล้วอ่ะความเร็วตอนนี้28
นี่ก็เร็วกว่าเราแค่นิดเดียวเองนี่นา
โซนนี้จะมีตัวนี้วิ่งไล่นะฮะซึ่งเราจะต้องแอบตรงนั้นแน่เลยไหวไม่เห็นช่องนั้นไหมไป
โดนหลอกอ่ะ
เริ่มเดินไหมในโซนหนึ่งเลยแม่เจ้า
ว่าโถเอ้ยอดการอดถ้วยเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวฉันจะรอก่อน
เฮ้ ย
นั่นไง
ไป
ไปเลย
เฮ้ยไปไม่ถึงกลับเลย
เดี๋ยวฉันขอซ้อมความเร็วไว้ก่อนละกันฉันว่าต้องมีความเร็วหน่อย
จูนก่อนจูน
จูนเครื่องก่อนนะฮะ
เฮ้ย
ยังอ่อนแออยู่พวกเรา
แล้วมี rebirth ด้วยอ่ะเจ้ากวาบ
เอ้ยถ้าเกิดว่าเราเวล25สามารถ rebirth ได้นะครับจะได้ multi คูณแล้วก็ได้เลเวลสูงสุด50เดี๋ยวลองไปดูก่อนพวกไหนคูณ10นี่มันต้องเติมกี่บาทนะฮะถูกดีนี่ <laughs> อุ้ยนี่ของฉันคือมันคูณ10หรือยังเนี่ยทำไมมันยังดูแบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นวะ
นายบวกแต่ละที30ป่ะเจ้ากอบ
มันบวก3อ่ะ
เอ้า
เดี๋ยว
ต้องออกเข้าใหม่หรือเปล่า
อากาศเท่าเดิมเอง
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนโอ้นี่ไง คูณได้ผลแล้วนะฮะ
ขึ้นเยอะแม่เจ้ากวาบ
3 3 3 3 3 3 3 3 3เต็มไปหมด
เอาล่ะฉัน modify รถของฉันแล้ววีลแชร์ของฉัน
อุ้ยวีลแชร์ซิ่ง
โอ้
เสียแสบอย่างนี้ฉันต้องทดสอบหน่อยแล้วว่าไปเร็วขนาดไหน
และทนไม่ไหวงั้นซื้อด้วยเลย
ผมจะทำการฟาร์มวีลแชร์ผมไว้ตรงนี้ทุกคนจนกว่าจะเวลตันแล้วค่อยลองวิ่งดูหลังจากนั้นค่อยมา rebirth แผนคือตามนี้
ฉันกำลังจะไปโซนสีแล้ว
ว้าว
โอ้โห
ตายอ่ะ
อ้าว
อ้าวยังดีใจด้วยไม่เสร็จเลยเนี่ยตายแล้วเหรอ
นายทำไม่ได้เอเลี่ยนแต่ฉันทำได้ฉันไปแล้ว อาจืบอาจืบกระโดดอย่างรวดเร็วโอ้โหเรียกฉันว่าปรมาจารย์วิวแชร์ได้เลยอะเนี่ย
ลองนั่งในชีวิตจริงไหมอาจจะเป็นปรมาจารย์เหมือนในเกม
เดี๋ยวฉันส่งของให้เอาไหม
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านโซน3แล้วมาโซน4
ว้าว
เฮ้ยนายมาคนเดียวอ่ะฉลามฉันก็มาด้วย
เอ้ยเหยียบเลยไหมเหยียบแผ่นเลยไหมเหยียบแผ่นเลยไหมเดี๋ยวตายนะเว้ยระวังนะเว้ย
เฮ้ยไม่อย่าไปต่อไปต่อเลยไปต่อ
ไปต่อไม่สนอะไรทั้งนั้นนะพวกฉันสุดโหดเฮ้ยไปไป
เฮ้ยฉลามทำไมนายติดอยู่อย่างนั้นนะฉลาม
อ้าวและเกาะเลยไงถึงฉันจะตายแต่ฉันจะไม่ยอมตายแน่นอน
แล้วจะขึ้นยังไงอะนายจะอยู่ตรงนั้นตลอดชีวิตเลย
ฉันก็ไม่รู้ว่าใครก็ได้ช่วยด้วยเจ้ากบเอเลี่ยน
อ้าวเมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ฉันล่วงเลยพ่อ
ขอกลับไปเหยียบแผ่นได้ไหมอยากกลับบ้าน
ว้าวเยี่ยมเลยความเร็วระดับนี้
ไอ้เจ้ากบฉันกำลังขับรถตามนายอยู่อ้าวเอาแต่ซ้อมบนลู่วิ่งไงไม่เคยลงถนนจริงก็แย่แหละเจ้ากบ
เดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่นี่วิ่ง2อันเลยในทีเดียวแล้วก็จอดรอหน่อยนะฮะ
ว้า
อ้าวไม่เรียนนายเสี่ยงว้าว
นายกระโดดย้ำๆก็ดีนะเจ้ากบ
แล้วก็วิ่งไปกระโดดกระโดดกระโดดอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ
โอ้แย่ละโซสีมันยากมากเลยอะพวกนาย
เดี๋ยวลองดูนี่มันยากแค่ไหนวะจะลองผ่านให้ดู
นายลองผ่านได้เลยเจ้ากบส่วนฉันขอ rebirth ก่อนล่ะ
ฉัน rebirth ด้วยฉันเต็มแล้ว
อ๋อมันยากตรงซอกๆเล็กๆใช่ไหมเอเลี่ยน
ให้ตรงนั้นแหละยากสุดๆเลยอะเจ้ากบแล้วมันมีตั้ง3แง่ง3รอบ
ระดับเนี่ยแถวป่าชั้นบรรพบุรุษชั้นบอกว่าเป็นของกล้วยๆเลย
เฮ้ยโดดผ่านง่ายสบายเลยเหรอเจ้ากบ
ดิก็กบคือชื่อเรื่องกระโดดเข้าใจไหมนี่ไง
สงสัยใช้กระโดดแล้วมันหนักหัวเกินไปมันโดดไม่ผ่าน
โอ้ยเว้ยแต่แง่งนี้มันเล็กเกินไปไหมอะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับกบไม่พลาดอยู่แล้วไม่พลาดกระบาดแล้วสิ อ่ะล่ะ rebirth แล้วก็เดี๋ยวมาซ้อมใหม่นะฮะความเร็วเรากลับไปเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำคูณ2 speed ด้วยเลยละกันทุกคนเติมมาเลยมันแค่3 Robux เท่านั้นน่ะถาวรไหมเนี่ยดูก่อนสิอุ้ยเหมือนจะถาวรว่ะพวกนาย
โอ้
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีนะดิ
อุ้ยจริงๆพวกนายเติมได้นะเว้ยคือเราจะได้แบบใกล้เคียงกันหน่อยความโหดฉันเติมเยอะๆเลยเพราะว่าตอนนี้ Robux มันยังแบบเป็นหลักสิบอยู่เลยอ่ะไม่แพงเท่าไหร่
โอ้โห
นายเติมเลยจะกบฉันจนโลสบักแล้ว
ส่วนฉันไม่เติมอ่ะเพราะว่าถึงนายจะเร็วแค่ไหนแต่ฝีมือนายมันไม่ถึงขั้นไงเจ้ากบก็อยู่ระดับเดียวกันนี่แหละ
ไอ้งั้นต้องคอนเทนต์สายเติมสายฟรีแล้วแหละมาเริ่มเลยตั้งแต่ตอนนี้
ไอ้เจ้ากบนายอย่าลืมไปซื้อรถเข็นด้วยนะมันจะบวก10เลยนะรถเข็นต่อไปอ่ะ
ตอนนี้จะมีถ้วยแค่3เองไงประเด็นนะ
นายไม่เก็บโทรฟรีล่ะฮะ
จน เหลือเกิ
โอ้นี่แหละอยู่แต่ในลู่วิ่งยังไม่มีประสบการณ์เนี่ย
น
พูดงี้ของขึ้นนี่ six seven ต้องมาแล้ว
ก็ยังดีแฮะซื้อแค่ six seven ดีไม่ซื้อรถสีทอง
เออ six seven พอ six seven พอ
สีทองข้ามขั้นแล้วเนี่ย
ติ๊กตีตินติ๊กตีตินคือความเร็วฉันตรงนี้ไป160แล้วยังขึ้นเรื่อยๆเลยแล้ว rebirth ได้เรื่อยๆด้วย
โอ้
โว้ นี่รถเข็นแค่ six seven นะเนี่ยถ้าเป็นสีทองนี่ไม่ไวขนาดไม่ไวแบบระดับแสงเลยอ่ะพูดอะไรเนี่ย
ค่อยๆพูดก็ได้
ฉันอึ้งกับความเทพของนายอ่ะตะกราบ
อ่ะแล้วความหล่อของฉันล่ะอึ้งไหม
อาจจะยังนะ
ดูดิ
ดูอะไรอ่ะ พูดมา
ฉันบอกคนดูให้ดูดิ
นึกว่าพวกฉันเนี่ย
เพื่อคนดูเขากำลังแบบหันหน้าหนีออกจากจออยู่ไงเข้าใจไหมบางคนก็กินข้าวอยู่อะไรแบบนี้ก็ต้องแบบดูดิ
เดี๋ยวถ่ายตอนนี้เลยละกันฉันไม่รอแล้วเก็บถ้วยก่อน
ต้องเก็บด้วยเหรอเติมก็ได้เอเลี่ยน
ฉันก็เพิ่งพูดไปหยกๆว่าฉันจนโลสบักแล้วจะกราบ
บอกทีว่าผมนั้นควรเลิกคบฉลามและเอเลี่ยนดีไหมเพราะว่าจนไงทุกคน
อย่าเลยจะกบอย่าเลยพวกฉันยังเพื่อนน้อยอยู่
ฉันต้องถามตะขากไม่ใช่คนเลิกคบได้ไหมจะกบมาอวดรวยใส่พวกเรา
ความเร็วของฉันนี่อยู่ที่300กว่าเลยนะ
ของฉัน68อ่ะ
ฉัน66เอง
โอ้นี่ความเร็วหรือเศษตังค์ในกระเป๋าพวกนายวะ
โอ้ยพูดอย่างนี้แล้วมันเจ็บใจแย่
อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะโอ้มันเดี๋ยวนะมันเร็วจนหูผ่านในตรงหมัดได้เลยแบบไม่ต้องแอบเลยเฮ้ย เฮ้ยมันบางทีมันเร็วไปก็ยากนะ
แล้วฉันออกเดินทางแล้ว30แล้ว
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว นี่ เฮ้ยฉลามในดูฉันนี่มันเร็วมากเลยอะดูตาย
เร็วเกินไปนะก็คุมไม่อยู่อ่ะเอ้ยน่าจะเร็วไปทำไมอ่ะ
นายลองปรับความเร็วไหมมันปรับได้นะ
อาจจะต้องลองปรับหน่อยสักประมาณ100ได้ไหม100กำลังดีทุกคนกำลังพอวิ่งได้พอไปวัดไปวา
พระเจ้าให้
ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบไปเลยแล้วก็โดดมานี่ก็โดดข้ามแล้วได้ไหมไม่ต้องโดดซี่เล็กนะโดดข้ามเลย แจ๋ว
ถ้านายอยากโดดข้ามไปจุดจบเลยเอา300แล้วโดดพุ่งตรงไปเลยเจ้าก่อน
ก็ดีนะแบบนั้นน่ะพวกนาย จึ๊บจึ๊บ
ไอ้ลวงไม่ผ่าน
ว้ายล่วงหนอ
เอ้ยตอนนี้ฉันอยู่โซนกลางของโซน4แล้วจะต้องไปโซน5ให้ได้
แล้วจะว่าไปมันมีกี่โซนวะเนี่ยพวกนาย
โอ้ กี่โซนไม่รู้แต่ฉันถึงโซน5แล้ว
โอ้โห
สุดยอดไปเลยฉลาม
และโซนต่อไปต้องใช้พละกำลังความเร็วที่มากมายเหลือล้นเลยฉันว่าจะไม่ผ่านแน่นอนกลับบ้านดีกว่า <laughs>
เนี่ยไปเลย
ถึงฉันจะกากแต่ฉันก็แจ๋ว ลูกละมา
นี่ทุกคนครับวิชาปรมาจารย์วัดเส้าหลินโอ้โหโอ้โหโอ้โหแจ๋วเลยนะฮะอยู่ที่ว่าจะเหยียบวินดีไหมได้15วินกลับไปต่อผมไปต่อดีกว่าเพิ่มความเร็วนิดนึงนะฮะทุกคนประมาณ150แล้วกัน
นายอยู่โซน5เหรอเจ้ากอบ
ใช่ปึ๊บ ปึ๊บไว้ทำไมเป็นสีแดงโอเคพักตรงนี้ได้ อะเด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 โอ้โหผ่านมาโซน6แล้วว่ะเย
เฮ้
้
โอ้โห
ยจะกลับไปโซนหกอย่างไวเลย
ตรงนี้สักประมาณ300เลยทุกคนผมจะวิ่งทีเดียวเลยฮะหลบไอ้กระป๋องนี่โดยที่โอ้ยน่าจะทีเดียวไม่ได้เพราะกระป๋องมันลงมารัวๆ
ระวังพลาดนะจะกบระวังพลาด
120พอความเร็ว ปึ๊บ ไปบูโดนไปจ้างเรียบร้อย
ฉันได้ผ่านโซนสีแล้วเย้
ว้าวฝีมือพัฒนาทุกคน
ดีใจด้วยนะเอเลี่ยนผ่านครั้งแรกแล้วโอ้ยดีใจด้วยนะแต่โซน5มันเหมือนใช้พลังเยอะมากในการวิ่งแหละเอเลี่ยนนะต้องระวังนะ
มันต้องมีต่อเนื่องนะโซน5เนี่ยนี่
ฉันไม่ไปหรอกฉันอยู่แค่โซนสีก็พอแล้วเก็บถ้วยดีกว่า
อุ้ยอ่อนแอเกินไอ้ตายอีกแล้ว
เขาไม่เรียกว่าอ่อนแอเขาเรียกว่าสำเนียกตัวเอง
โอ้ยนี่นายว่าฉันเหรอ นี่ว้ายมันเลย <laughs> โอ้โหงุนหงิดโว้ยแล้วก็โดดหน่อยจึ๊บแน่มันโอ้โหทำไมความเร็วเกิน150นี่คือไม่ไหวแล้วอะ
แล้วด่านหลังๆมันเป็นไงเหรอเจ้ากอบฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
สูงสุดจะก็ไม่ได้ไปไกลพวกนายมากหรอกจะไปแค่6เองอะมีลูกกิ้งนั่นแน่ตายแล้ว
ไม่ทันนะแดงก่อน
คือตอนแดงมันยังไปได้เว้ยฉลาม
ไม่ได้เหรอ
มันเป็นเหมือนแบบเตือนแล้วว่ามันกำลังจะหายแล้วอะไรแบบเนี้ย
โอ้ งั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปถึงแล้วล่ะ
นี่เปิ๊บเปิ๊บมันแดงก่อนได้อยู่แล้ว
เฮ้ยล่วงตั้งแต่ด่าน3แล้ว
นี่โอเคจะมาถึงที่เดิมแล้วนะคนครับก่อนด่าน6นะผมต้องลดความเร็วแบบมากๆเลยละกันตรงนี้สักประมาณ100พอเพราะมันต้องโดดแอบด้านข้างไงเจอนี่โดดแอบแบบนี้แล้วก็ไปต่อ
แต่ฉันอยากรู้มากกว่าว่าเกมเนี่ยมันมีกี่ด่านนะเจ้ากอบ
งั้นเราเติม skip ไม่เห็นมันมี skip ให้เราได้ใช้
<laughs>
ไม่สคริปต์เท่าไหร่อ่ะ
24 Robux อะ skip เพื่อได้รู้เฉยๆว่ามีกี่อันไง
แต่นายจะ skip จริงเหรอแล้วถ้ามันมี100 อันนะเจ้ากอบ
ก็ไม่ต้อง skip ต่อแล้วปึ๊บโอเคเดี๋ยวค่อยๆเล่นเราต้องมีสติ จึ๊บโดดมาโอเคมีสติผ่านแล้วตรงนี้ แล้วก็โดดมาปึ๊บมีสตินะฮะเยี่ยมเลยแล้วไปเลยโซ7เรียบร้อยนะฮะเย้ ต้องไปต่อนะให้วินช่างมันเพราะว่าเราเติมมาเยอะแล้วอุ้ย
<laughs>
เหมือนโซ7จะเป็นการแค่กระโดดข้ามไปถึงฝั่งนู้นนะฮะความเร็วต้องมีฉะนั้นผมจะเอาความเร็ว max เลยต้องกระดึบหน่อยเพราะถ้ากดเยอะเกินเดี๋ยวมันจะพุ่งเกินกระดึบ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 ปรูด ไป No เดี๋ยวฉัน skip เลยจะดูว่ามีกี่ด่าน
<laughs> ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีเยอะขนาดไหน
นี่ไงมี10ด่านเองพวกนาย
โอ้โห
โอ้ยแสดงว่านายก็ใกล้ถึงแล้วเนี่ยจะกราบ
ด่าน9เนี่ยแป๊บนึงลองวิ่งนี่ก่อนโอ้โหด่าน10นี่คือต้องใช้ความแรงอย่างมากแน่นอนเพราะว่าลมมันแรงมากถือว่าเคลียร์ไหมถือว่าเคลียร์แล้วกันนะ
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม